สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เติม ก็จะพามาดูเกี่ยวกับการ จัดการความเรียบร้อยของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ ไอคอนบนเดสก์ท็อป ก็มาดูว่านะครับเดสก์ท็อป ที่ผ่านมา ค่อนข้างจะดูรกรุงรัง นั้นสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเรามาจัดการ ซ่อน ไอคอนต่างๆนี้ออกไปจากตัว เดสก์ท็อปของเรานะครับเพื่อให้ดู ไม่รกรุงรังนะครับให้ดูสะอาดเรียบร้อย ฉะนั้นวิธีการนะครับเราจะต้องมีการเรียกคำสั่งต่างๆเพื่อมาใช้ในการจัดการ ตัวแท็บหรือตัวไอคอนต่างๆที่อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ มาดู การเรียกคำสั่งต่างๆเพื่อ ใช้ในการจัดการเดสก์ท็อปนะครับ คลิกขวานะครับให้เราคลิกขวาที่เมาส์ขึ้นมาสังเกตว่านะครับคำสั่งต่างๆในการจัดการเดสก์ท็อปก็จะเป็น list เป็นแท็บ แท็บ list ขึ้นมา ซึ่งแท็บ list ต่างๆก็จะเป็นคำสั่งนะเช่น view นะคำสั่งแรกต่อมา sort by นะครับ แล้วก็ refresh นะครับ แล้วก็อื่นๆเราที่เราสามารถที่จะทำงานได้ เดี๋ยวก็จะ อธิบายรายละเอียด ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะก็จะมาดูในเรื่องของ เฉพาะในเรื่องของการจัดการ ตัวไอคอนบนเดสก์ท็อปนะ คำสั่งแรกนะครับเป็นคำสั่ง view คือการแสดงนะ คำสั่งในการแสดงอะไรก็คือแสดงตัวไอคอนบนเดสก์ท็อปว่านะครับ ว่า เราต้องการให้ ตัวหนังสือที่อยู่ข้างล่าง ตัวไอคอนต่างๆเนี่ยเป็นขนาดไซส์ขนาดใหญ่นะใหญ่กว่านี้ นะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับ ไอคอนที่แสดงบนหน้าจอก็จะเป็นลักษณะ medium icon นะบางคนก็จะมองว่าอาจจะเล็กไปก็ สามารถที่จะ เลือกให้เป็น large icon ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น small icon นั้นเรามาลองเลือกสักหนึ่งคำสั่งนะครับอย่างเช่น ต้องการให้เป็น large icon สำหรับ large icon โอเค เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวไอคอนก็จะใหญ่กว่าปกตินะถามว่านี้สะดวกใช้งานไหมถ้าสำหรับ บุคคลที่ สายตาไม่ค่อยดีนะ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นลักษณะนี้เพื่อให้ง่ายต่อการเรียกใช้งานก็ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ในกรณีที่เราต้องการ เรียกคำสั่งเพื่อคืนค่าต่างๆกลับ มาในรูปแบบลักษณะเหมือนเดิมให้เราคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงเดสก์ท็อป มันก็จะปรากฏ คำสั่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต้องการกลับไปที่เดิมให้เราคลิก เมาส์ทางด้านซ้ายมือที่คำว่า Medium Icon ก็คือ เป็น คำสั่งลำดับที่2ครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมอันนี้ก็คือสามารถเรียกคำสั่งโดยการคลิก เมาส์ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่คำสั่ง แล้วก็กดตกลงก็คือคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายมืออย่างเช่นตัวนี้ทำการปรับมาที่ small มันก็จะเป็นไอคอนเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราคืนคำสั่งมาคือคลิกขวาเรียกคำสั่งที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็มาที่แท็บ View แล้วก็ เรียกคำสั่งโดยการคลิกซ้ายนะครับหรือคลิกตกลงที่ Medium Icon ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะอันนี้ก็คือเป็นการเรียกคำสั่งครับเพราะฉะนั้น การเรียกคำสั่งต่างๆในการจัดการ ตัวไอคอน บนเดสก์ท็อปเราก็สามารถเรียกคำสั่งโดยการคลิกขวานะ วัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะครับ ผมต้องการให้เรานะครับ ต้องการจัดเก็บ ตัวไอคอนเนื่องจาก มันมี ค่อนข้างรกครับค่อนข้างรก เราต้องการที่จะซ่อนไว้แต่ไม่ใช่ delete ออกจากหรือว่าลบออกจาก ตัว ระบบของเรานะครับแค่ซ่อนไว้ไม่ให้มันดูรกเฉยๆนะครับ นั้น การที่จะซ่อนนะครับให้เราคลิกขวานะเหมือนเดิมนะครับมาที่คำสั่ง view เห็นว่านะครับตอนนี้จะมีเครื่องหมายเช็คถูกอยู่3ตำแหน่งนะครับโดยเป็น3ตำแหน่งที่เป็นแท็บ ด้านล่างสุดนะครับ3แท็บด้านล่างสุด แท็บที่เราต้องการซ่อนนะครับก็จะเป็นแท็บ สุดท้ายนะครับซึ่งมีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ หน้าชื่อแท็บคำว่า Show Desktop Icon นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะ ซ่อนนะครับก็ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกเนี่ยออกไปนะครับโดยการคลิกซ้ายหนึ่งที นะครับบนแท็บ เดี๋ยวผมจะลองคลิกดูนะครับคลิกปุ๊บ เราสังเกตได้ว่านะครับตัวไอคอนต่างๆก็ได้หายไปนะถ้าเราต้องการเรียกคืนทำยังไงครับคลิกขวาหนึ่งทีนะครับแล้วก็มาที่แท็บ View นะแล้วก็เอา เครื่องหมายเช็คถูกไว้ ที่หน้าแท็บ Show Icon ขอโทษนะครับแท็บ Show Desktop Icon อีกครั้งหนึ่งโดยการคลิกตกลงก็คือคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายมือ ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นนะครับนี้ก่อนที่เราจะทำ คลิปวิดีโอหรือว่าต้องการที่จะอัดวิดีโอต่างๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ให้คลิกซ่อนไอคอนต่างๆนะครับเพื่อความสวยงามสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ